สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆของ Mazda อีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ Mazda BT50 2.5 Open Cab ปี 2006 ค่ะ รถสภาพสวยสีเทาค่ะ ไม่ช้ำไม่โทรมพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ รถขับเคลื่อนไปแล้วกว่า 250,000 กว่ากิโลเมตร รถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับค่ะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซีค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ อัตราเร่งดี เครื่องแห้งๆ ไม่มีปัญหาความร้อน ช่วงล่างแน่นหนึบดี แคสซีสวย เลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่มีดังค่ะ รถสีเทาสวยเงางามรอบคันค่ะ มีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นค่ะ ตัวถังบอดี้สวย หน้าหลังได้บางเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย ล้อแม็กสวยแจ่ม ยางสวยใช้งานได้ดีเลยค่ะ เราไปชมภายในห้องโดยสารกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ รถตกแต่งดีไซน์ด้วยสีเบจสวยๆค่ะ คอนโซลหน้าแต่งสีดำสวยเต็มเลยค่ะ เบาะหุ้มหนังสีเบจสวยๆ ไม่มีขาดไม่มีแตกลายงาค่ะ พวงมาลัย power รถมีเบรก ABS ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมีพร้อม เอกสารเล่มพร้อมโอนค่ะ รถมาส่งต่อกันในราคา 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ไฟแนนซ์ออกรถแค่ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถผ่อนได้ 4,000 กว่าบาท 48 งวด สำหรับใครที่สนใจและอยากจะไปดูรถนะคะ ก็สามารถไปดูรถได้ที่ PPN Auto สมุทรสาครค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของผู้ดูแลการขายรถคันนี้นะคะ ไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะโทรนัดดูรถนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ